เป็นไงบ้างคะอาหารน่าทานไหมคะน้องยศน้องแป้ง
โอ้ โหแน่นอนอยู่แล้วครับน่าทานอยู่แล้วครับ
ทุกๆจานเลยค่ะ
อ่า
ตอนนี้นี่แบบอยากจะตักชิมแต่ว่าเรามาทำความรู้จักกับร้านอาหารที่นี่กันก่อนดีกว่า
ใช่แล้วครับว่าที่นี่มีความเป็นมายังไงบ้างครับ
ได้ค่ะสำหรับอ่าร้านอาหารแพห้าร้อยไร่ของเรานะคะก็จะออกแบบแบบเห็นธรรมชาตินะคะอ่า
ครับ อืม
อืม
รับประทานอาหารที่นี่ก็เห็นธรรมชาตินะคะเห็นหมอกเห็นภูเขานะคะสำหรับอาหารที่นี่นะคะเขาก็จะอิงอ่าอาหารเขื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นปลานะคะหรือว่าเป็นอ่าอาหารที่อ่าขึ้นชื่อของภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มนะคะหรือว่ามาที่นี่ต้องได้กินอ่าอาหารทะเลด้วยนะคะอ่า
ครับ ครับ อืม ครับก็คือวัตถุดิบจากพื้นที่นั่นเองนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ปลาก็สดๆจากในเขื่อนนี่เลย
ใช่ค่ะ
เริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่าครับอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแกงไตปลานะคะอ่าอันนี้เขาจะอ่าเชฟเขาจะใส่อ่ากะทิลงไปนะคะอ่าแกงไตปลาที่นี่จะมีสองอย่างนะคะ
ครับ อืม
มีน้ำข้นและก็น้ำใสด้วยนะคะ
อ๋อก็แล้วแต่เลือกเลยว่าอยากจะกินแบบไหน
ใช่ค่ะ อันนี้ทานกับขนมจีนนะคะ อร่อย
ครับถ้าเป็นแบบภาคกลางก็อาจจะคล้ายๆกับขนมจีนกับเอ่ออะไรนะแกงแกงใช่แกงแกงน้ำแกงเขียวหวานหรือว่าน้ำยา
น้ำยา
อืมใช่
ด้วย
แต่ว่ารสชาติจะจัดขึ้นมาหน่อยนะ
จะ ใช่แล้วก็จะมีความหอมของเครื่องปรุงหลายๆอย่างลงไปด้วยผมว่าอย่างที่สองที่ที่รออยู่แน่ๆเลยนั่นคือนี่
ปลาแรดปลาแรด
อันนี้ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้ปลาแรดทอดซอสมะขามนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเขื่อนเลยนะคะถ้าอ่าท่านไหนนะคะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเขื่อนนะคะ
อืม ครับ
ต้องกินปลาแรดนะคะ
อ
อ
ปลาแรดืเป็น
ม
ืม
สิ่งที่ขึ้นชื่อนะคะ
ข้างล่างนี่เหมือนจะเสิร์ฟกับหมี่กรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานกับหมี่กรอบจะอร่อยนะคะใช่
อ๋อก็ทานด้วยกันอ๋อ คือไม่รู้ว่าหมี่หรือปลาอันไหนจะกรอบกว่ากัน
อืม
คือแบบปลากรอบมาก แล้วก็ทอดได้แบบว่าน่าทานค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีซอสมะขามที่บอกไปมันจะมีหวานอมเปรี้ยวนิดๆทำให้เพิ่มรสชาติของตัวปลามากยิ่งขึ้นด้วยพร้อมกับเสิร์ฟหมี่กรอบกินแบบกรอบๆคู่กันมาถึงอย่างต่อไปดีกว่าครับ
อันนี้นะคะเป็นทอดมันไข่เค็มนะคะอ่าทอดมันนะคะอ่าเราจะเอาปลากายนะคะปลากายจากเขื่อนเหมือนเดิมค่ะ
อืม ครับ
อ่าที่ชาวบ้านเขาหากันนะคะเราก็จะไปรับซื้อแล้วก็ไข่เค็มไข่เค็มก็จะเป็นอ่าสัญลักษณ์
ไข่เค็มของขึ้นชื่ออยู่แล้วที่นี่
ใช่ค่ะไข่เค็มไชืยานะคะมาทอดอ่ากัน
อ ม
ข้างหน้าอาจจะดูเป็นทอดมันธรรมดาใช่ไหมข้างใน
ค่ะเป็นสมุนไพร
อา
มีไข่เค็มอยู่นั่นเองทอดมันปลากายบวกกับไข่เค็มของชายาไข่เค็มชายาที่นี่ยิ่งทำให้รสชาติมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นด้วย
แล้วก็ไข่เค็มข้างในจะมีแบบว่ามันๆนิด
อ่
ใช่จะมีความมั
นึง
า
นความสดของแบบ
ใช่แล้วก็แบบเข้าไปกับเนื้อของปลากายเลย
ใช่
อันนี้คืออะไรอะคะ
คือห่อหมกทะเลนะคะ
แป้งเป็นคนแบบทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะอันเนี้ยกลมกล่อมมากแล้วก็แบบว่าได้กลิ่นพวกกระทงกะทิ
ถึงเมนูสุดท้ายดีกว่า
สุดท้ายนะคะเป็นเอ่อต้มจืดปลาหมึกยัดไส้หมูนะคะ
ต้มจืด
ปลาหมึก
ค่ะ
ปลาหมึกคือตอนแรกผมสารภาพเลยว่าปลาหมึกที่อยู่ตรงกลางตัวเนี้ยผมมองไกลๆนึกว่าเต้าหู้ อร่อยครับคือรู้เลยว่าปลาหมึกต้องสดแน่ๆเพราะว่า ตอนที่ตัดมาคือรู้ว่าทำแล้วแบบมันโอเคมันหวานแล้วพอกินเข้าไปเนื้อมันจะมีความหวานของตัวมันเองถ้ามันสดนะครับมาถึงอันนี้ดีกว่า
สุดท้ายนะคะ
ดูหน้าตาสวยงามมากครับ
อันนี้นะคะจะเป็นข้าวเหนียวสามกษัตริย์นะคะอ่า
อืมข้าวเหนียวสามกษัตริย์
ค่ะหน้าแรกนะคะก็จะเป็นหน้ากุ้ง
ครับผม
หน้าที่สองจะเป็นหน้ามะม่วงหน้าที่สามจะเป็น
สังขยา
สังขยา
สังขยาค่ะ
เดี๋ยวลองชิมทีละหน้าเลยดีกว่า
อืมมา
หน้ากุ้งกับข้าวเหนียวที่ ทำพร้อมกับ
ทำมาจากขมิ้น
ขมิ้นด้วย คือด้วยความที่กะทิข้าวเหนียวมูนนี้ มันนุ่มแล้วมันมีความหวานความมันของกะทิอยู่แล้วมันก็จะตัดกับความเค็มของ กุ้งเข้าไปอีกทำให้รสชาติมันดูแบบ
มะม่วงหวาน
ใช่
ข้าวเหนียวนุ่ม
ข้าวเหนียวมันจะไม่ได้เน้นหวานเพราะมันมีความหวานของตัวมะม่วงอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้หน้าสังขยา
สีเขียวจากใบเตยนะคะ
ไม่หวานมากจนเกินไปแล้วก็มีความเค็มของกะทิตัวตัวหัวกะทิเนี่ยทำให้มันมีรสชาติมันมันครบไงทั้งหวานทั้งมัน
อือหือ
ทั้งนุ่มของข้าวเหนียว
โอ้โหเป็นเมนูที่เรียกว่าปิดท้ายอาหารมื้อไหนๆก็แบบมีความสุขเนาะ
ครบเลย ใช่แล้ว
คือแบบว่ากินแบบว่ามื้อใหญ่ๆเอ้ยอิ่มมาตบด้วยอันนี้
เฮ้ยลืมไปว่ามันจะมีความความหอมของตัวใบเตยด้วย เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
อ่าหนังท้องตึงใช่ไหมคะหนังตาก็หย่อนใช่ไหมคะอ่างั้นเดี๋ยวพี่ให้ไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะนัดกันไป
ใช่ครับ ครับผม พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับเกริ่นๆมาหน่อย
เอา พรุ่งนี้นะคะก็หกโมงครึ่งนะคะเราจะไปดูนกชมหมอกกันนะคะ
ว้าว
อ
อ่า
ื
แล้วก็กลับมานะคะเราก็จะเราทานข้าวทานข้าวเสร็จนะคะเราก็จะไปตามหาปะการังในถ้ำกันค่ะ
ม
โอ
อ๋อ้เอ้ยเรามีภารกิจนี่นี่เรามาเหมือนว่ามาเที่ยวเนาะบอสส่งภารกิจมาให้เราใช่ไหม
ใช่ ถูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปที่พักเพื่อไปนอนเอาแรงสักหน่อยแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำภารกิจของบอสกันต่อ
มาติดตามอีก ห้า อันดับที่เที่ยวหน้าฝนกันต่อเลยนะคะ อันดับ ห้า อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสุดแดนตะวันตกขอบชายแดนไทยพม่า ที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความงดงามของทิวทัศน์ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ โดยสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงชัน จึงทำให้มีความสวยงามของทะเลแห่งขุนเขา และทะเลหมอกในยามเช้าค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่หลายแห่งเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขาช้างเผือก เหมืองปิล็อก หมู่บ้านอีตอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา ยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ น้ำตกจ๊อกกระดิ่น และดอยต่องปะเล จุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยเฉพาะยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจะสวยงามและได้บรรยากาศที่สุดค่ะ อันดับ สี่ ล่องแก่งลำน้ำเข็ก จังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม adventure ที่ต้องรอให้ถึงฤดูฝนซะก่อน ถึงจะเพิ่มดีกรีความมันมากยิ่งขึ้นค่ะ ลำน้ำเข็ก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นสนามล่องแก่งที่คนรักการผจญภัยในสายน้ำไม่ควรพลาด เพราะว่าที่นี่มีกระแสน้ำไหลผ่านเกาะแก่งต่างๆมากมาย แถมตลอดเส้นทางนั้นก็ยังมีระดับความยากง่าย ท้าทายความสามารถอีกเพียบเลยค่ะ และก็ยังได้สัมผัสกับธรรมชาติตลอดระยะทาง แปด กิโลเมตรอีกด้วย อันดับ สาม ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงจะไม่ได้หนาวสะท้านเหมือนช่วงฤดูหนาว แต่ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ภูทับเบิก มีอากาศเย็นสบายได้ไม่ยาก แถมยังมีหมอกในสายฝนให้ชื่นชมอีกด้วย ซึ่งความงามของภูทับเบิกในช่วงหน้าฝนนั้น นอกจากความเขียวชอุ่มของป่าไม้ขุนเขาแล้วนะคะ ไร่กะหล่ำปลีสีเขียวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็ยังมีให้ชมเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญก็คืออากาศบริสุทธิ์สุดสดชื่น ปลอดโปร่งเงียบสงบ เหมาะสำหรับนั่งชิลๆจิบกาแฟรสเยี่ยม เคล้าบรรยากาศหลังฝนตกจริงๆเลยค่ะ อันดับ สอง สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ภาพของป่าชุ่มชื้นตลอดสองข้างทางที่มุ่งตรงไปยังสวนผึ้ง อำเภอที่แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ของขุนเขาและป่าไม้ คงเป็นสิ่งที่การันตีได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าที่นี่สวยงามน่าเที่ยวขนาดไหน โดยเฉพาะฤดูฝนนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเขียวขจีขึ้นไปอีก ได้บรรยากาศหุบเขาเขียวๆ ที่มีสายหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ และก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหอมเทียน สวนผึ้งออคิด แก่งส้มแมว น้ำตกเก้าชั้น และฐานน้ำร้อนบ่อคลึงค่ะ อันดับที่หนึ่ง ที่นี่นั้นไม่ใช่ว่าจะฮอตฮิตกันเฉพาะหน้าหนาวนะคะ เราสามารถมาเที่ยวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนในหน้าฝนได้เหมือนกันค่ะ รับรองว่าสวยไม่แพ้หน้าหนาวเลยนะคะ อย่างฤดูฝนแบบนี้เราก็จะได้พบภาพของทุ่งนาสีเขียวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ขุนเขาที่มีสายหมอกบางเบาล้อมรอบ แม่น้ำปายที่มีน้ำเต็มตลิ่ง เหมาะอย่างยิ่งที่จะลงไปล่องแพชื่นชมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ตลอดสองฝั่งแม่น้ำ ที่สำคัญคือถ้าไม่ใช่หน้าหนาวแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่สงบ เป็นส่วนตัว และที่พักก็ยังราคาถูกอีกด้วยค่ะ
Just taking it easy, peace in my mind, got peace in my heart, Got